เพราะเราคือ V-PEACE
เราได้เดินทางมาถึงอนุสรณ์สถานลำดับที่ หก วัดปากน้ำภาษีเจริญ ณ ที่แห่งนี้ พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำท่านเลือกที่จะทุ่มเททั้งชีวิต เพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยมหากรุณาอันยิ่งใหญ่ ท่านปักหลักสร้างทีมทำวิชา แก้ทุกข์ให้กับสัตว์โลก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันว่างเว้น และวันนี้มโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ของหลวงปู่ ได้ถูกส่งต่อมาถึงอาสาสมัคร V-PEACE ที่พวกเราได้ทุ่มเทร่วมกันจัดงานบุญทุกๆงานบุญ เปิดโอกาสให้ผู้คนได้มาค้นพบกับความสุขที่แท้จริง
มาเป็นอาสาสมัครได้สิบปีแล้วค่ะ เพื่อนชวนแล้วก็เลยเห็นภาพเบื้องหลังแบบที่เขาจัดธรรมยาตราแต่ละครั้งว่าว่าเป็นยังไงก็ได้มีส่วนร่วมในทุกงานที่ได้มาสถาปนามหาปูชนียาจารย์ ก็รู้สึกปลื้มค่ะ ทุกที่เลยเจ็ดที่ที่หลวงปู่ท่านตั้งแต่เกิดแล้วก็มาตั้งมโนปณิธานแล้วก็มาบวชแล้วก็มาบรรลุธรรมแล้วก็มาเผยแผ่วัดบางป่าแล้วก็มาวัดปากน้ำปลื้มทุกที่เลยค่ะเหมือนกับเราย้อนไปแต่ละที่แต่ละที่มันเป็นภาพช็อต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 แต่ละช็อตมันแบบว่าโอ้น่าอัศจรรย์มากท่านมรณภาพไปแล้วทุกคนก็ยังระลึกถึงความดีของท่านและเราก็ได้ตามรอยของท่านไปแต่ละที่แต่ละที่ที่วัดปากน้ำค่ะมีคนมาทำบุญกับท่านแบบเยอะมากขนาดท่านไม่อยู่แล้วอะเราก็อยากมีส่วนในนั้นเหมือนกันเราอยากทำบุญ ให้ได้อย่างท่านใช่ค่ะต้องลางานก็อย่างน้อยก็ทุกที่ก็ต้องมีเราโอ้รู้สึกปลื้มอะดีใจที่ได้เกิดมา ได้รู้ประวัติของท่านแล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแล้วก็ความยาวนานของ หลวงปู่ว่าหลวงปู่ท่านเป็นยังไงยังไงสุดยอดของมหาปูชนียาจารย์หลวงปู่ท่านเลี้ยงคนได้อะเลี้ยงพระเลี้ยงโยมแล้วก็เลี้ยงสาธุชนกราบขอบพระคุณหลวงปู่ทุกๆอย่างเลยค่ะแล้วน้อมนำบุญทุกๆบุญถวายหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายค่ะ
ก็มาช่วยทุกๆงานบุญของทางวัดพระธรรมกายเลยเริ่มแรกทีนะครับก็มาเป็นอาสาสมัครเพราะว่าพี่ชายมาเป็นอาสาสมัครครับก็เลยอยากจะมาเป็นอาสาสมัครด้วยตั้งแต่ปีสองห้าสามเก้าครับตอนนี้มีมีลูกแล้วก็อยากจะชวนลูกมาเป็นอาสาสมัครด้วยครับตอนนี้ก็มาช่วยงานเป็นอาสาสมัครด้วยกันครับผมมีคำพูดหนึ่งที่ผม ได้จากพระพิชัยนะครับ ท่านก็บอกว่าการที่เรามาเป็นอาสาสมัครเนี่ยก็คือมันเป็นการที่เราได้มีบุญร่วมกับมหาปูชนียาจารย์ ก็คือท่านก็จะตามเรามาสร้างบารมีในครั้งต่อๆไปอีก ฉะนั้นบุญอะไรก็แล้วแต่ครับ ไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครกองไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็เป็นบุญที่เนื่องกับท่าน ฉะนั้นท่านมีงานอะไรมา ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราก็ทำเพราะว่าเราต้องการที่จะช่วยงานหลวงปู่หลวงพ่อ แล้วก็ต้องการที่จะสร้างบารมีร่วมไปกับท่านด้วย ฉะนั้นผมก็เลยอยากให้ลูกผมได้มาร่วมตรงนี้ด้วย แล้วก็ได้มาเป็นอาสาสมัครด้วยกันครับผม หลวงปู่นะครับ ก็เป็นบุคคลที่หาได้ยากจริงๆ ไม่ว่าเราจะเกิดมากี่ภพกี่ชาติเนี่ย ผมคิดว่าเนี่ยการที่เราได้มาเจอท่านนี่เรียกว่าโชคดีที่สุดและยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง คือการที่คนคนหนึ่งที่จะมาเสียสละอุทิศตนเนี่ย แล้วก็เอาชีวิตไปเดิมพันเพื่อที่จะปฏิบัติ ธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายเนี่ย แล้วก็มาสอน ให้คนเข้าถึงตามเนี่ยครับผมก็ทุ่มเททั้งชีวิตอย่างที่เราได้เดินบนเส้นทางเดียวกับท่านก็คือเส้นทางพระผู้ป่ามานะครับ ก็ติดตามมาจนถึงวัดปากน้ำแล้ว ซึ่งเป็นที่ที่ท่านเนี่ย สร้างบารมีหรือว่าเรียกว่าสอนวิชาธรรมกายจนตลอดชีวิตของท่านเลย ฉะนั้นการที่เรามารับบุญตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเรามาบนเส้นทางเดียวกับท่านแล้ว เดินตามรอยท่านมาแล้วถูกทางที่สุดแล้ว เราต้องมาลองดูเองเลยครับว่าการที่เรามาเป็นอาสาสมัครเนี่ยเราได้อะไรบ้าง คืออย่างแรกเลยนะครับ เรามาทำทานใช่ไหมครับ เราก็มีความสุขในการที่จะให้แล้ว นอกจากที่เราจะให้ทรัพย์เราแล้วเนี่ยเรามาให้แรงกายแรงใจ แล้วก็ให้เวลากับพระพุทธศาสนา คือการถวายเวลาให้กับหลวงพ่อหลวงปู่นะครับ ชีวิตของเราเนี่ยนะครับมันก็มีชีวิตเดียวถูกไหมครับ ฉะนั้น การที่เรา อุทิศเวลาหรือว่าถวายเวลาให้กับท่านเนี่ยคือเราถวายชีวิตให้ท่านเลยครับ การเป็นอาสาสมัครก็เรียกว่าทำทุกอย่างแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ ก็อยากให้ทุกๆท่านได้บุญกับผมด้วย แล้วก็ทุกๆท่านมาเป็นอาสาสมัครด้วยกันนะครับ การเข้าวัดล้านก็ต้องมาเป็นอาสาสมัครทั้งล้านคนเลยนะครับ อย่างที่คุณยายท่านบอกเอาไว้นะครับ แล้วก็หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเนี่ยท่านเห็นอะไรล่วงหน้าไปแล้ว ท่านพูดมาเป็นหลายสิบปีแล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยทุกคนก็เห็นประจักษ์กับตานะครับ ว่าการที่คนมาล้านเนี่ยมาช่วยงานทั้งล้านจริงๆ การที่มาเป็นสาธุชนก็ช่วยเก็บเสื่อเก็บดอกไม้นะครับ ฉะนั้นผมว่าทุกๆคนคืออาสาสมัครตัวจริงของหลวงพ่อและคุณยาย ก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ สาธุครับผม
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อทุกๆทุกๆงานบุญนะคะที่ได้มีงานธรรมยาตราแล้วก็ได้ตามรอยชีวประวัติของหลวงปู่ในทุกที่ ถ้าหลวงพ่อไม่มีโครงการนี้เราก็คงไม่ได้ตามรอยของหลวงปู่ ขอน้อมนำบุญทุกบุญถวายหลวงพ่อเจ้าค่ะ
มโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่ของหลวงปู่ยังไม่ได้สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ ยังมีลูกหลานและศิษยานุศิษย์ทั่วโลกร่วมสืบสานมโนปณิธานของท่าน แล้วพบกันในอนุสรณ์สถานลำดับสุดท้าย อนุสรณ์สถานลำดับที่เจ็ด วัดพระธรรมกาย สถานที่เผยแผ่วิชาธรรมกาย แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย